สวัสดีมนุษย์คลิปที่พวกเจ้าจะได้ชมต่อไปนี้เนี่ยเป็นคลิปจาก live stream นะจ๊ะมนุษย์ ถ้าใครอยากดูเต็มๆเนี่ยสามารถดู live stream ได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ JWK Gaming นะคะ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะไปละบ๊ายบายขอให้สนุกนะ <coughs> เจ็บคอไม่ได้ดัดเสียงเลย
กาลาเทียมเราเล่นในไลน์นี้เลยแล้วกันนะผมนะมา น้องกาลาเทียมมาแล้วค่ะสวัสดีทุกท่านนะฮะเอ้ยแลกได้วะแลกสวัสดีครับ ไม่มี skin ไม่มีแรงเดินนะคะกาลาเทียมไม่ได้กล่าวไว้แต่ผมกล่าวไปแหละ เอาล่ะกาลาเทียลูกนี่งานแรกของลูกเลยนะสวัสดีค่ะทุกคนเอ้ยตาเขียว skin คุ้นๆ skin นั้นผมมีดีคนอะไรดีนะ กาลาเทียมาแล้วค่ะ วันนี้มาฝึกเล่นกาลาเทียนะผมนะเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆต้นไลฟ์เลยเลยนะครับผมนะ มีนออะเปลี่ยนตัวละกระต่ายเหรอ่ะกระต่ายแสงจันทร์ไม่เนี่ยเราอ่ะอะไรอ่ะกันหลายๆอย่างนะ โอ้โห ชื่อด่านก็ไม่ขึ้น เอาด่านอะไรมาให้หนูเล่นคะเนี่ยกูหัดเล่นตัวนี้เนี่ยนี่เกมแรกด้วยนะแบบเปิดสนามอ้าวมีคนอยู่แถวนี้ใครอยู่กันนะ กาลาเทียเองจ้าอยู่ไหนวะ อ้าวหูไม่ขึ้นซะแล้ว ทำว่าอยู่ในนู้นแน่ๆเลยอ่ะต่อเครื่องก็ด้วยใช่จริงๆด้วยหูขึ้นแล้ว <coughs> นั่นไง อย่างที่คิดไว้เลยใครกันนะ ไม่กาลาเทียตีตูดซะดีๆป่ะไม่อย่างนี้ไม่ได้ตีตูดนี่มาแทงตูดโดดออกไปแล้วหรอ อ้าว นี่มันคุ้นๆบับไปที่หน้าก่อนน้องๆนักบวชหญิงนั่นเองสวัสดีดูสองคนนะครับไว้ปั่นเครื่องใกล้ๆผมอีกแล้วไปอุ้ยไม่โดนอ่ะ ไปผมเปิดรูแมงสาบอันน่ะอุ้ยผมแหลกละ ชาเขียวเหรอเครื่องนี้มันต่อไฟเลยผมขอพังเครื่องก่อนแล้วกันนะผมนะ พังก่อนไม่รอแล้วนะ ไปไหนแล้ววะอยู่นี่ข้างหน้านี่นี่ ถือป่ะน่ะ ไล่ไปก่อนถ้าถือจะได้ไล่ไปก่อนอยู่ไหนแล้วอ๋ออยู่นี่นี่เองสวัสดีครับตัว โอ้ยบะบิงเฮียเอ้ยแม่งพลาด โอ้เปลืองบิงเลย โดนเอ้ยเอ้ยไม่ทันด้วย โอ้ลูกแมงสาบต้องตายอีกแล้วอะไรวะเนี่ย กาลาเทียมันเล่นยากจังเลยครับ โดนไหมน่ะไม่โดน อะไรอ่ะกาลาเทียเล่นยากชิบหาย บับไปก่อนแล้วก็เลยต้องเช็ดเลือดทันแน่ขึ้นมาเงี้ยเงี้ยมาอุ้มใหม่ไปดีครับโอ้โหโหโห อย่าดูถูกกันดิครับ เก้าอี้อยู่นี่ด้วยมานั่งก่อนเลยแม่หมอเอ้ยไม่ใช่แม่หมอนี่มันแพทแพทริเซียเอ้ยไม่ใช่อันนี้มันอะไรวะ ชื่ออะไรนะลืม ข้างหน้ามีคนบ้าเอ่ย น่าจะไม่มีนะเนี่ย เฮ้ยมีคนมาช่วย cancel skill ก่อน ดักก่อนหนึ่งลูกโดนชาเขียว โดนอีกสักนัดหนึ่งไปให้ชื่นใจหน่อยสักนัดหนึ่ง ไม่โดนว่ะ ไม่เอาไหม ไม่การโซโซดีกว่าไม่เขามาช่วยดีกว่า ไปหนึ่งหน้าก็หน้าเอ้ยเด้งไปไหนเราอ่ะ เอ้ยไม่โดนอีกอะ ตีไปก่อนหนึ่งทีเดี๋ยวพนมมันไม่พับไม้ใส่ผมด้วยว่ะใจเกเรจะจัดด้วยนึกว่าจะพับไม้ใส่ผมวะน่ะ โอ้ดูมันเปิดรูแมงสาบโอ้ดูมันเปิดรูแมงสาบดิโอ้โหอะไรวะเนี่ยเลิกไปกันหมดเลยทุกคนเลยแมงสาบดิ้นตุยเหรอวะกูถามจริงเหอะ เอ้ยเห็นคนโอ้ยตีไม่โดนนะอะไรอ่ะใครมันใครยังแอบวะชาเขียว ชาเขียวหรอตีไปดิจ้า เพราะเขาติดติ่งนั่นเองนะเขาก็เลยไม่ไม่ไอ้นี่นะโดนทีเดียวล้มนั่นเองนะไม่มีการคูลดาวน์นั่นเองนะครับผม กาลาเทียเนี่ยมันเล่นยากจริงๆว่ะ หูยังขึ้นอยู่เลยอ่ะอยู่ไหนวะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนชโตว่าแล้วเชียว โอ้ยมันใครมันรับโทรศัพท์ตรงนี้ครับเนี่ย แถวนี้เขาโอ้ยมันช็อตใส่ผมแถวนี้เขาห้ามอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนช็อตโตหรือว่าเตะ ทำไมมีคนโดนน่ะโอ้ยเงามันหายไปแล้วว่า อุ้มกันอุ้มตีก่อน อุ้มตี is the best ดูนะอุ้มตี is the best อยู่นู่นนี่เองแล้วคุณหมอทำตรงนั้นน่ะ ตัวฟรีวะเนี่ยเราอะ ตัวฟรีวะเนี่ยเราอะ ตัวฟรีวะเนี่ยเราอะตัวฟรีว่ะตัวฟรีสปอร์ตว่ะยังไงยังไงคุณหมอ วิแลก ตัวฟรีอีสปอร์ตด้วยตีไม่โดน ตัวฟรีสปอร์ตโอ้ยไม่โดน สะบัดเมาส์ทำไมวะเนี่ย เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว โดนไหมเนี่ยไม่โดนเลยอะไรวะการเทียนเล่นยากมากเลยทุกคน บางดักโอ้ยไม่โดนอีกแล้วนานี้ บักไปที่หน้า เอ้ยมาลงนี้ด้วยเหรอเพิ่งเพิ่งรู้เนี่ยไม่งั้นผมเดินลงกันอะเอาตีเดินลงกันอะจะได้ไม่ต้องเช็ดเลือดไม่เห็นนะน่ะ ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยรู้มันลงตรงนี้ด้วยเหรอ นานี้ เอาละส่งไปโซนไป ไม่มีคนอยู่เลยเหรอ กลับมานี่มา อ๋อ รอก่อนนะส่งของขวัญมาเยี่ยมถึงที่ อิราชัยมาเซ ไม่ต้องพูด แล้วก็นอนไปซะ เข้าใจไหม ดักไปเลยไม่โดนด้วยว่าแต่หนานี้ ไม่โดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย บักไปที่หลังก่อนค่ะเขียว อยู่ไหนวะ หมอไปไหนแล้ว เฮ้ยหมอมันหนีไปแล้วอะถ้าหมอไม่หนีจะอุ้มตีสักหน่อย เสียดายจังแม่เสียดายจัง เอาจะเขียวบินแล้วหรอไม่เป็นไรโซนเครื่องก่อนที่อยู่ไหน โอ้โหต้นไม้สุดยอดมันฉันสุดยอดจริง หนานี้ อ๋ออยู่ข้างบนนี้เอง ไม่รู้ว่าอยู่ใกล้ โดดลงมาแล้วใช่ไหม โดดลงมาแล้วชิมี ไปไหนวะไปนู่นไปไกลเลยนะ ไปไหนแล้วเนี่ยเราว่าใครเอ่ยตรงนี้มชิมฉีแถวนี้ใคร มนุษย์สวัสดีมนุษย์คุณหมอ ตีกายไปก่อนหนึ่งที ยังไงดีมนุษย์ปั่นรันไวจังนั้นอ่ะเพราะมีลูก้าแน่เลยแต่ไม่เป็นไรอะ I don't care baby บับไปที่เอ้ยไม่โดน ดักไม้ไม่โดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ยวัด skill การวางผมนี่แม่งแบบโคตรกากเลยเหรอวะดักไม้ ไม่โดนเหรอเฮ้ย วัดเดินนานี้ บับไปที่หน้า มันปั่นกันไวมากเลยไอ้พวกเวง หมอมันนั่งเฟสเท่าไหร่แล้ววะไม่อยากให้เขาเสียลูกเองว่ะผมเก็บสามได้เก็บสามก่อนแล้วกันไหนๆก็เกมแรกแล้วของกาลาเทีย ขอเน้นชัวร์แล้วกันนะเดี๋ยวมันหลุดรอดขึ้นมาเดี๋ยวจะมีปัญหาอีกเดี๋ยวเป็นเหลือง เวทสองแล้วด้วยเอลูก้าอยู่ไหนวะเนี่ยตอนนี้ Where are you ลูก้าคุง อยู่แถวนี้หรือเปล่านะพังไม้ก่อนละกันนะหน่อยนะ ไหนๆก็เดินมาละพังไม้ไป ลูก้าอยู่ไหนนะ โซสักหน่อยสิถึงโอ้โหถึงกับผีสิ กำแพงเต็มเลยอ่าข้างหน้านี้เองไม่ช่วยเพื่อนหรอก ใครก็ช่วยกันแล้วมันไม่โดนเลยนะเนี่ยรูปปั้นผมเนี่ย นี่ skill การวางรูปปั้นผมนี่มัน noob shit motherfucker ขนาดนี้เหรอโดนไม่โอ้โหติดคือ what the fuck โอ้โหหลุมอยู่นี่เอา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 ไม่รู้จริงเหรอ ไม่รู้จริงเหรอว่าหลุมข้างหลังอ่ะเอ้า หน้านี้ อ้าวหน้านี้ไม่ต้องลงอ่ะถ้างั้นอ่ะ what the นานี้ อ้าวหลุมก็อยู่ใกล้ๆคุณเนี่ยคุณไม่รู้จริงเหรอครับคุณลูก้าโอ้การาเทียแล้วเป็นเครียด ไม่มาเล่นมันนะการาเทียถ้าเล่นไปนะ โอ้โหเกมแรกเก็บสี่ตัวลูกปั้นตัวไปแค่รอบเดียวเนี่ยไอชาเขียวคนเดิมเลยนะเนี่ยเราอะ พี่จะไม่เล่นทันเหรอใช่ครับผมนะ คนเดิมเลยชาเขียวว่าเราอะ มีจิตรกรมาด้วย โอ้โหฮะด่านนี้อีกแล้ว เป็นอะไรกับด่านนี้ปะครับเนี่ยโอ้โหมาบ่อยจังเลยนะ ต่อเครื่องข้างหน้าต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ พังไปเลยละกันไม่ต้องเล่นไปไหนวะ ไอคนต่อเครื่องอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหม อยู่นี่ใช่ไหมบอกเจ้มาทีสิ ใช่ไหมอ้าฮะซื้อหวยไม่ดูอย่างเดียวบอกเลยเอาไปไหนวะ เออเมื่อกี้ไหนแรงแล้วครับนี่ไง สวัสดีครับคุณจิวา สวัสดีครับผมโดนไม่ไม่โดนไม่เป็นไรกูยัดไม้ ไม่โดนเลยรูปปั้นเป็นอะไรวันนี้ เอ้ยวาดรูปทำไมเราอะวาดรูปทำไมเราอะ วาดรูปทำไมเราอะเราวาดรูปทำไมเราอะ วาดรูปทำไมเอ้ยเอาว่ะ ตีไงวาดรูปทำไมเราอะฮะ โอ้โห วาดรูปทำไมไม่ต้องวาดแถวนี้เขาห้ามวาดรูปกันไม่รู้จักเหรอครับคุณจิตรกร นั่งเก้าอี้ได้แล้วนะกาลาเทียเนี่ยจับคุณนั่งกับ วี ไอ พี เลยหน้าประตูด้วยนะ ทีนี้เราก็เดาแรนดอมที่โซนเออโซนผิดเครื่อง เออว่าแต่นานี้โซนมาสักขอบแมปเลยชิบหาย หาใครไม่เจอเลย ก็มาดิเซอร์ ก็มาดิครับน้องๆอยู่แต่วะ อ๋อ ดีจ้าปั่นเพลินแบบไม่รอแล้วนะพังก่อนไม่งั้นมองเล่น แอลลูกทำอะไรอะครับคุณแอล ตีกายตียัดไปทีหนึ่ง ทำอะไรอะแอลมาแจกแผลเฉยแหละ กลับไปเฝ้าก่อนนะตอนนี้น่าจะมีคนมาช่วยละเอ้ยปั่นเสร็จอีกเครื่องหนึ่งแล้วเขาหลบเฟสเขาหลุดเฟสแล้วนะครับผมนะทุกคน มีคนมาช่วยยัง มีคนมาช่วยแล้ว วางของเล่นไปก่อนหนึ่งชิ้นอีกสักชิ้นหนึ่งไม่โดนสักชิ้นเลยชิบหาย บิงตบเลยละกันโอ้ยมาติดไอ้นี่ โอ้โหหัวนี่มึนเลยมึงเอ้ยอุตส่าห์วิ่งมา วิ่ง forward วิ่งเพื่ออะไรวิ่งทำไม เอามาดิมาโซนรูปปั้นอนาคต เขตแดนแห่งรูปปั้นตุยไปซะไม่ต้องเล่น วิขอบคุณครับผมนะถ้าก็ที่พิเขตมันมันมีอันนี้ด้วยเหรอผมไม่เคยใช้เลยเว้ย พูดตรงนะตั้งแต่ผมทำเฟซบุ๊กมาผมไม่เคยใช้เลยเว้ยชาเขียวไปไหนลูก รู้จักอุ้มตีอิสเดอะเบสไหมเอ้ยตีไม่โดน รู้จักอุ้มตีอิสเดอะเบสปะเนาะ เอาจะเอาอีกสักนัดหนึ่งอยากลงก็ไม่บอกกับเราอ่ะนั่งครับไม่ต้องเล่น ชาเขียว ยังไงดีชาเขียว ยังไงดีชาเขียว เรียบร้อยอ๋ออ๋ออ๋อ มันช่างง่ายใจเสียเหลือเกินนะครับผมนะผมปักหมุดได้ไหมเนี่ย เพราะว่ามัน ปักหมุดไม่ได้จริงๆด้วยผมว่าเชียวผมต้องไปเข้าในคอมมันนะผมจะปักหมุดเดี๋ยวผมขออ้าวเฮ้ยผมไม่เห็นรถ <laughs> นานี้กระเทียหัวแตกอ่านคอมเมนต์อยู่อีเวนเข้าบอลมาถึงตอนไหนวะ กระเทียกำหมัดกับสิ่งนี้อย่างแรง เอามาดิมามาดิมาเอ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 ามาดิมาอยากได้ก็บอกอยากได้ก็มาถอดเสื้อรอแล้วนะมาปะล่ะอุ้ยวางผิดไม่สะบัดเมาส์เลย จะมาปะล่ะเราอ่ะ อยากได้ก็บอก โดนด้วย <laughs> โดนรถไฟชนผมอ่านคอมเมนต์อยู่ทุกคนผมกำลังพยายามปักหมุดคอมเมนต์อยู่ หันมาดีอ้าวเฮ้ยรถไฟมาจากไหนวะมานี้เอ้ยช่วยแล้วไม่เป็นไรเขาเสียไทยก็เกือบหมดแล้วตอนนี้ ใครปั่นไฟอ่ะเฮ้ยใครปั่นไฟอ่ะ เฮ้ยใครหน้าด้านอ่ะ เฮ้ยแอลแอลไอแอลไอตัวแสบคาร์บอยทำไมคาร์บอยไข่ฝันเหรอเราอ่ะอยากตุยก็ไม่พูด อยากตุยก็ไม่พูดก็มาดิครับ โอ้โห อยากนวลก็ไม่บอกอ่ะจะได้จัดได้งามๆ แบบงามเข้าไปที่หน้า แล้วก็ไม่ต้องพูดไปนั่งเก้าอี้ซะไป ใครอยู่ตรงนั้นวะน่ะตื้อๆด่าฮะ เฮ้ยข้างหน้านี้มีเครื่องมาต่อกันใช่ไหม โอเคจะได้พังไม่ต้องเดินไปเครื่องนู้น เดินเครื่องใกล้พังไปก่อนแบบไม่ต้องเล่น ไปไหนแล้ววะโอเคอยู่นี่เป็นชาเขียว ปล่อยนะว่าผมจะมาตีแอล บักไปที่หน้าเธอเลิกช็อกไปด้วยครับน้องๆเออ ก็ว่าอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นโดนดึงนี่เองโอ้โหหัวนี่โนเลยกันเลยเทียกันมากับสิ่งนี้ลำพังนั่งรถเข็นก็จะเป็นบ้าตายอยู่แล้วอย่า อย่าแกล้งหนูไปไหนกันแล้ววะไอ้พวกนี้นี่ จะมาดึงไหมล่ะแหมไม่มาดึงกันสิเราอ่ะคนจริงป่ะครับคนจริงก็วิ่งมาดึง รักเพื่อนน่ะต้องตุยนะเคยได้คำนี้เปล่าใครอยู่ตรงนี้วะ ดักก่อนดิ มาดึงแล้วมาดึงแล้วก็ดึงกันอย่างไวอุ้ย มีคนใช้เชือกดึง เบ้งตบไปเลยละกันกับน้องๆไม่ต้องเล่น เป็นแค่แอร์อย่ารีอ่านปั่นไฟไปกับพี่นะน้องพี่ไม่ชอบไอ้พวกปั่นไฟไวๆเนี่ยต้องตุยไปข้างหนึ่งมาเร็วแอลคุง สถานที่ต่อไป next station นรก bye bye ค่ะ พี่แอนทำไมน้ำยาล้างสามารถใช้ล้างชามได้ไม่บอกไม่รู้เนี่ยใช่ครับไม่บอกไม่รู้เลยนะครับผมนะว้าว อะไรจะเขียว เฮ้ยผมลั่น โซนก่อนเอ้ยคาวบอยหลอกเด็กดึงไปแล้ว อย่าไปโลเอาแอลเขาคืนมาโดนปะน่ะไม่โดนเลย ดักให้หมดมีอะไรดักให้หมดกูดักให้หมดมาดิมา มาดิ เฮ้ยตีไม่ทัน อืมบิงยังไม่มาถ้าบิงมาเมื่อกี้เนี่ยน่าจะยัดแล้วล่ะ ไปไหนแล้ววะแอลคุงไปไหนหนีไม่รอดหรอกเราว่ะเพราะว่าเราปัดไฟไปอุ้ยค้างแหลก มีการแหลกเล็กน้อยถึงปานกลางนะโดน ไม่โดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ยกาลาเทีย เล่นยากจังวะโอ้โหเข้าไปที่กำแพงกันเต็ม ตลกตกฉากตลกตกฉากแล้วอย่างนี้มีเหลืองก็ล่ะเราอ่ะมีเหลืองก็ล่ะเราอ่ะตรวจมาทำไมคุณเอล รถไฟกำลังจะมาในสี่สิบหกวินาทีไม่เป็นไร เพราะกาลาเทียหยิบฉันแน่นอนโอ้มันก็ปั่นกันไวเกิน นี่มันแนวศพเลยเนี่ย รีบกันเหรอคะจะไปซื้อของลดราคาหรอกาลาเทียซื้อด้วยสิ โอ้ไปแล้วหนึ่งศพลางไม่ดีอีกแล้ว Next station นรกบ๊ายบายครับ <laughs> ไปเจอกันใหม่ในนรก เอ่อข้างหน้าเครื่องสั่นนะ ส่งไปก็ส่งผีโอ้โหกูส่องอย่างนี้อย่าทำส่องอะไรก็ไม่รู้แล้วก็หลงทิศทางดูไหนว่าอ๋อเครื่องตรงนี้ <laughs> Next station นรกมีคนปั่นไฟข้างหน้านี้ต้องไปลงนรกก็ล่ะ ไปลงนรกกันเถอะที่รักฉันจะลงโทษเธออุ้ยไม่โดนโอ้โหดูมันทำคาร์บอยไอ้คาร์บอยโอ้โหเกือบตุยแล้วนะน่ะโดนลูกปั้นไปสองทีครับผมไอ้ไปทีเดียวดีกว่า คาร์บอยครับไปเจอกันใหม่ในนรก นี่ไงล้มพอดีพอลูกปั้นอ๋อสวยงามข้างหลังมีคนเมื่อกี้ผมเห็นอยู่แบบเห็นเป็นตัวอะไรอ่าเขาอยู่กันอยู่ด้วยอะตัว โดดมาไหม โดดชาเขียวนี่เองอือจับนั่งก่อนก็ได้ พี่ ไม่ต้องปั่น เฮ้ยใครปั่นเฮ้ย ไล่ก่อนดิไล่ไล่นี่ก่อนดิไม่อยู่ ปั่นทำไมอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันวางมันวางรูปหลอกวางรูปหลอกอะไรครับคุณชาเขียวอะไรครับคุณชาเขียวเรียบร้อยด้วยไปหนึ่งขีดฮะ โอ้ติดเครื่องอย่างนี้บอกเลยว่าบอกเลยว่าอย่าหาทำอุ้ยไม่นอนอะไรกันวะเนี่ยวัฒนานี้ ติดเครื่องอย่างนี้ฆ่าเพื่อนนะคะคุณ ติดเครื่องอย่างนี้เพื่อนนี่ด่าในหาแล้วนะเนี่ยติดอย่างนี้อย่าหาทำ เพื่อนบอกทำอะไรเกรงใจกูด้วย ส่วนรูปปั้นไปดัก หยุดหยุดเดี๋ยวนี้มนุษย์เด็กแว้นเนี่ยเราไม่หมดแล้วออกมาขึ้นไปข้างบนทำไมอะล่ะ มนุษย์เด็กแว้นรอไว้แล้วไปไหนวะ โดดเก่งนะเราอะ คาร์บอยโลกเด็ก ยัดไม้ไม่โดนด้วยประเด็น เอามาดิมาจะเล่นปะคาร์บอยเอามาดิมาไม่เข้าไม้ เฮ้ยลูกปั้นหมดลูกปั้นเด็กแว้นหมดไอ้โดนติ่งหนึ่ง โดนติ่งหนึ่งเหรอไม่เป็นไรพี่มีตาเดครับน้อง เอาละคาร์บอยคุงได้เวลาตุยแล้วใช่ไหมเนี่ยเราอะตุยแล้วเปล่า กระเทียมจะได้เวลาคนเปิดประตูได้ตุยยังวะ นั่งค่ะนั่ง แล้วก็ตุยไปดิถึงปะเนี่ย ไม่ถึง skill การโยนของปักหมุดนี่มันช่างกาจอกชิบหายเลย ว่านี้ออกหมดเลยกระเทียเก็บศอกเองอ่ะ โอ้โห